สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้ให้ทุกคนมาร่วมแสดงความยินดีกับมิ้นหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ที่ใครทำ YouTube น่าจะรู้จักนะคะ ช่องของมิ้นได้รับพินแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้มิ้นจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่ากว่าจะได้พินอันนี้นะคะ มิ้นใช้เวลานานแค่ไหน หรือว่าขั้นตอนมันเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อยากจะบอกเลยว่า มิ้นเป็นคนคนหนึ่งที่เป็นช่างทำผมอยู่ต่างจังหวัด ไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรเนาะ กว่าจะได้รับอันนี้มานี่ถือว่าค่อนข้างนานเลยล่ะ ถ้าเทียบกับหลายๆช่องนะคะ แต่มิ้นว่าอันนี้เป็นความประ อ่า และประสบความสำเร็จก้าวเล็กๆของมิ้นนะคะ โอเค เดี๋ยวมิ้นจะเล่าให้ฟังนะ กว่าจะได้ใบนี้นะคะ มิ้นผ่านอะไรบ้างนะคะ โอเค เริ่มด้วยจากการเริ่มตั้งช่อง YouTube นะคะ มิ้นตั้งช่อง YouTube เนี่ยประมาณกลางเดือนสิงหาปี หกสาม อืม แล้วมิ้นครบ ครบ หนึ่งพัน Subscribe กับ สี่พัน ชั่วโมง มิ้นใช้เวลาตรงนี้กว่าจะครบนะคะ เป็นเดือนตุลา ตุลาปี หกสี่ นะคะ ใช้เวลาปีกว่ากว่าจะครบ ครบเงื่อนไขแรกของทาง YouTube นะคะ อ่า ของมิ้นอะครบพันซับก่อน แล้วก็ สี่พัน ชั่วโมงอะ มิ้นครบตามหลังประมาณสักอาทิตย์หรือสองอาทิตย์นี่แหละค่ะ ไม่นานเนาะ คือมันครบพร้อมๆกัน หลังจากนั้นมิ้นก็กด กดยอมรับขั้นตอนที่หนึ่งของ YouTube อะนะคะ เพื่อที่จะยืนยันการเปิดรับรายได้เนาะ โอเค อันนี้ก็ยอมรับแล้วก็ผ่านเลยนะคะ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเนาะ หลังจากนั้นมิ้นก็กดขั้นตอนที่สองนะคะ ขั้นตอนที่สองนี่เป็น เป็นการเปิด AdSense คือเปิดตัวนี้แหละค่ะ เปิด Google AdSense เนี่ย มิ้นใช้เวลาหนึ่งวันนะคะ กว่าเขาจะอนุมัตินะคะ ของมิ้นถือว่าอนุมัติค่อนข้างเร็วนะ เพราะว่ามิ้นไม่เคยเปิด AdSense ใดๆเลยเนาะ มิ้นใช้ประมาณหนึ่งวันนะ เพื่อในการเปิด AdSense นะคะ หลังจากที่กดขั้นตอนที่สองผ่าน เปิด AdSense ผ่านเนี่ย ก็จะเป็นกดขั้น กดขั้นตอนที่สาม ขั้นตอนที่สามนี่คือทาง YouTube เขาจะตรวจสอบคลิปเราอะนะคะว่ามีคลิปไหนละเมิดลิขสิทธิ์ไหม เปิดสร้างรายได้ได้ไหม อะไรประมาณนี้เนาะ อันนี้มิ้นใช้เวลาประมาณสองวันนะคะ ถึงจะผ่านขั้นตอนที่สามนะคะ โอเค เมื่อเราผ่านขั้นตอนที่สามแล้วเนี่ย ของมิ้นใช้เวลา ประมาณ อันนี้ขั้นตอนที่สามเนี่ยมิ้นจะเสร็จประมาณตุลากลางเดือนเนาะ หลังจากนั้นก็อีกประมาณหนึ่งเดือนนะคะ อีกประมาณหนึ่งเดือนนะคะ มิ้นก็ผ่านขั้นตอนต่อมาคือครบ สิบ ดอลลาร์นะคะ ครบ สิบ ดอลลาร์ ครบ สิบ ดอลลาร์ คือมีรายได้ในทาง YouTube สิบ ดอลลาร์นะคะ เขาก็จะจะส่งอันนี้มาให้นะคะ มิ้นได้อีเมลประมาณวันที่ สิบสี่ พฤศจิกาที่ผ่านมานะคะ เพื่อที่จะให้กดยืนยันพินหรือว่ากดยืนยันตัวนี้นะคะ อีเมลมาว่าจะส่งพินมาให้มิ้นตามที่อยู่ที่มิ้นได้กรอกลงไปนะคะ มิ้นรออันนี้ประมาณ สิบ วันนะคะ ประมาณวันที่ ยี่สิบห้า ตอนเช้า มิ้นก็จะได้อันนี้แล้ว สำหรับมิ้นนี่รออันนี้ สิบ วันถือว่าค่อนข้างเร็วมากๆเลยนะคะ ที่จะได้พินตัวนี้ ทีนี้พอได้พินตัวนี้แล้วเราก็กรอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วในทางช่องทาง YouTube เนาะ อันนี้ก็ถือว่า มิ้นก็มีเป็นยูทูบเบอร์ได้แล้วนะคะ อ่า เห็นไหม กรอกตัวนี้นะคะ แต่ถามว่ามีรายได้หรือยัง ตอนนี้ของมิ้นยังช่องมิ้นยังไม่มีรายได้นะคะ เพราะกว่ามันจะโอนให้เนี่ย ต้องมีรายได้อย่างน้อยนะคะ เดือนละ หนึ่งร้อย ดอลลาร์นะคะ เขาถึงจะโอนให้เรา เดือนไหนไม่ถึงเขาก็จะเอาไปทบกับเดือนต่อไปนะคะ ของมิ้นนี่ผ่านมาแล้ว พฤศจิกายนนี่เป็นเดือนที่สองแล้วนะคะ มิ้นก็ยังไม่ครบร้อยดอลลาร์ เขาก็ยังไม่ได้โอนมาให้นะคะ อันนี้ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆนะคะ ที่กำลังรอขั้นตอนต่างๆ ที่เพื่อจะประสบความสำเร็จในทางช่องทาง YouTube นะคะ อันนี้มิ้นจะมาเล่าสู่กันฟังว่าของมิ้นเนี่ยมีขั้นตอนหรือว่าระยะเวลามันนานแค่ไหนนะคะ ของมิ้นก็ใช้เวลาทั้งหมดก็ประมาณ จากเริ่มทำช่องจนถึงตอนนี้นะคะ ก็ใช้เวลาประมาณ สิบห้าสิบหก เดือนโดยประมาณ เป็น สิบห้าสิบหก เดือนที่รอคอยมากๆเลยนะคะ แต่ของมิ้นมิ้นไม่ได้หวังเรื่องรายได้เป็นหลักเนาะ เพราะว่ามิ้นทำเพราะว่าอยากให้มีช่องทางที่ไว้เก็บรวบรวมผลงานของมิ้นที่มิ้นทำงานในร้านทำผมนะคะ ไว้เก็บรวบรวมเพื่อให้แบบลูกค้าเข้ามาดูได้ว่าร้านเราทำอะไรได้บ้าง เคยทำอะไรไปบ้าง ผลงานเราเป็นอะไรยังไง สร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็มีบ้างค่ะที่มิ้นจะมีคลิปกินเที่ยวเล็กน้อยผสมลงไปด้วยเนาะ แต่ส่วนใหญ่ของมิ้นก็จะเป็นคลิปทำผมนะคะ ถ้ายังไงมิ้นก็ขอให้ทุกขอทุกคนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้มิ้นหน่อยนะคะ และมิ้นก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ ทั้งติทั้งชมเพื่อ ให้มันเกิดการพัฒนาในช่องนะคะ ถ้ายังไงก็มิ้นขอขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ยังไงมิ้นก็ขอฝากกำลังใจไปถึงทุกคนด้วยนะคะ ที่ใครกำลังเริ่มทำช่องใหม่ หรือว่าทำแล้วยังไม่ประสบความสำเร็จเนาะ ยังไงก็สู้ๆกันนะคะ โอเค เอามินนี่อันนี้เป็นรายได้เสริมละกันเนาะ เดี๋ยว ถ้าวันไหน เงินเข้าก้อนแรกได้เท่าไหร่ เดี๋ยวมิ้นจะมาเล่าให้ฟังอีกทีนะคะ ว่ากี่เดือนถึงจะได้เงินเนาะ เพราะว่าตอนนี้มิ้นก็ยังไม่ได้เงินจาก YouTube เหมือนกันนะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะคะ ถ้ายังไงใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้มิ้นนะ ฝากด้วยนะคะ ฝากด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ